ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่เช้านี้นะครับ เดี๋ยวพามาดูบรรยากาศ ในสวนทุเรียนนะครับ ช่วงนี้ฝนจะลง สองสัปดาห์แล้วนะครับลง ทั้งกลางวันทั้งกลางคืนนะครับแต่ลงไม่แรงนะครับแต่ลงปล่อยๆลง ทุกวันเลยนะครับ บางครั้งก็ทิ้งจังหวะนะครับทิ้งจังหวะเป็นช่วงเช้าบางครั้งก็ทิ้ง ระยะห่าง ในช่วงเย็นนะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่ทุเรียนชอบพอดีนะครับแต่ขอให้มีแสงแดดสลับบ้างนะครับแต่ถ้าวันไหนนะครับถ้าแสงแดด ไม่มีนะครับไม่มีแสงแดดนะครับ ก็จะทำให้ทุเรียนนั้นนะ ไม่สามารถที่จะทำการสังเคราะห์แสงได้ดีนะครับ เพื่อนสมาชิกมาดูที่ทุเรียนนะครับ ที่โดนฝนเป็นประมาณสัก หนึ่งเดือนแล้วนะครับที่ผมไม่ได้รดน้ำนะครับเนื่องจากว่าดินมันเปียกมันชื้นอยู่นะครับ มาดูตรงสภาพนะครับที่ไปดูคลิปเดิมนะครับก็ลง นานแล้วพอสมควรนะครับตัวนี้ออกยอดออกมาใหม่นะครับพอได้น้ำฝนจาก นะครับแล้วก็มีอ่าไนโตรเจนด้วยนั่นเองนะครับที่เขาลงนะครับยอดก็ออกมาถือว่าโอเคอยู่นะครับ ผมก็ฉีดยาเพลี้ยยาเชื้อราไปประมาณ สี่ห้า วันไปแล้วนะครับก็มาดูว่ามีอะไรที่มีความแตกต่างไหมกับยอดเขาก็ไม่มีนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับรอบ อ่ารอบใบของเขาจะ ขึ้นมาอีก คำว่ารอบใบนะครับเพื่อนสมาชิก อ่าคือถ้าเป็นทุเรียนใบแก่อย่างนี้นะครับเขาก็จะมี มียอดแทงออกมาใหม่แบบนี้แหละครับ แทงออกมาใหม่แบบนี้เพราะใบมันครบรอบพอดีนะครับมันแก่พอดีพอแก่แล้วนะครับเขาสังเคราะห์แสงได้เต็มที่สะสมอาหารได้เต็มที่เขาก็จะเลี้ยง ยอดใหม่นะครับขึ้นมานี่เห็นไหมครับ แล้วยอดพวกนี้นะครับใบมันก็จะแก่อยู่ภายในสองเดือนนะครับมันก็จะแก่อาจจะหมดฝน ลืมบอกเพื่อนสมาชิกว่าตอนนี้เท่าที่ผมศึกษาข้อมูลในเรื่องของฟ้าฝนเขาบอกว่าฝน มันจะเคลื่อนไปจนถึงเดือนตุลานะครับ เดือนตุลาไปปลายเดือนตุลาฝนก็จะหมดนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้เราจะได้อยู่หนึ่งรอบใบนะครับหนึ่งรอบใบก็คือนี่แหละครับใบพวกนี้แหละนะครับ เดือนกันยาตุลานะครับเราก็จะได้หนึ่งใบและหลังจากนั้นนะครับใบมันก็จะแก่ แบบนี้พอแก่นะครับ ถามว่าเดือนกันยากับตุลายังไม่ถึงสองเดือนเต็มทำไมทำไม ใบมันจึงจะแก่ เราอาศัยแบบนี้ครับสมาชิกหาวิธีการทำให้ใบแก่เร็วก็คือเราสะสมอาหารให้เขาทั้งทางดินและทางใบที่สำคัญนะครับเราก็จะฉีด ในเรื่องของแมกนีเซียมช่วยเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับ คำว่าแมกนีเซียมนะครับถ้าเขาเป็นใบใบแบบนี้นะครับเพื่อนสมาชิกเนี่ยใบเพอย่างนี้นะครับถ้าฉีดใส่มันก็จะเขียวเร็วนะครับเขียวแป๊บเดียวเขียวเลยนะครับก็ประมาณสักอาทิตย์เดียวเท่านั้นเองมันก็จะเขียวมันจะเป็นใบที่แก่นะครับพอใบแก่ปุ๊บเนี่ยรอบใบของเขาเนี่ย พอใบแก่มันจะสังเคราะห์แสงนะครับสังเคราะห์แสงช่วยได้นะครับพอช่วยได้เสร็จพอใบแก่เขาก็จะถอดรอบใบออกมาอีกครั้งหนึ่งประมาณปลายเดือนปลายเดือนปลายเดือนตุลาคาบเกี่ยวกับเดือนพฤศจิกา เป็นสิ่งที่ดีครับถ้าเดือนพฤศจิกาเพื่อนสมาชิกทำยอดแบบนี้ได้นะครับ เราจะสู้ระยะ อากาศหนาวได้ดีนะครับ อากาศหนาวได้ดีเพราะว่าฤดูหนาวมันจะมาเดือนพฤศจิกาเดือนธันวานะครับคาบเกี่ยวกับมกราสองสามเดือนนี้นะครับในช่วงปีใหม่เพราะฉะนั้นถ้าเป็นช่วงที่ เดือนพฤศจิกานะครับเป็นเดือนพฤศจิกาเนี่ยถ้าเรามียอดแบบนี้ ยิ้มได้เลยครับ เพราะว่า ในช่วงประมาณหนึ่งเดือนนะครับสิ้นเดือนพฤศจิกาใบเขาก็จะเป็นใบอ่อนนะครับใบอ่อนใบ ใบใบอ่อนประมาณเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวขออนุญาตแพนมาทางนี้เนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้เนี่ยครับ ครับมันจะเป็นประมาณนี้ นะครับแล้วพอไปเดือนธันวามันก็จะเป็นประมาณนี้สมาชิก อยู่ตรงใกล้ๆนี้ผมจะซูมให้ดูเนี่ยใบมันก็จะเป็นใบประมาณนี้ครับ มันจะเป็นใบประมาณนี้ครับมันจะเป็นใบประมาณนี้ครับ พอเป็นประมาณนี้ปุ๊บเนี่ย หลังจากนั้นเราจะเรายังไม่ต้องทำยอดครับ ไม่ ยังไม่ต้องทำอะไรนะครับเพียงแต่ให้ปุ๋ยทาง ทางใบนะครับก็คือให้พวกอาหารฮอร์โมนทางใบเพื่อสู้กับฤดูหนาวเท่านั้นเองนะครับในขณะที่เราฉีดอาหารทางใบเราก็จะผสม ธาตุซิงค์สังกะสีประมาณสัก ประมาณสัก น้อยกว่าสิบซีซีนะครับอาจจะเป็นหกซีซีเจ็ด ซีซีแปดซีซีประมาณนั้นนะครับแต่ไม่ควรเกินสิบซีซีนะครับถามว่าซิงค์ถ้าเกินสิบซีซีถ้าฉีดมากก็ไม่ดีนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่า สองสาม เดือนที่ที่ผ่านไปที่ผมฉีดเป็นเรื่องของ ธาตุซิงค์สังกะสีเห็นไหมครับเนี่ย มันยังมีผลอยู่นะครับกับใบทุเรียนนะครับฝากเพื่อนสมาชิกดูดีๆนะครับเนี่ยเห็นไหมมันเป็นจุดเนี่ยมันเป็นธาตุของซิงค์ที่ผมใช้ซิงค์สามสิบ สามสิบเอ็ดหรือสามสิบแปดนะครับ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ผมฉีดใส่ที่ผมเคยทำคลิปไปก่อนหน้านี้ว่าทำไมผมไม่ฉีดเนื่องจากว่าซิงค์สามสิบแปดซิงค์เดี่ยวเนี่ยถ้าเอามาฉีดนะครับมันจะต้องเป็นต้นพืชนะครับมันจะต้องเป็นต้นพืชที่แสดงอาการขาดธาตุสังกะสีแต่บังเอิญว่ามันเหลือนะครับผมฉีดใส่ต้นที่มันขาดมันเหลือพอมันเจอตรงนี้นะครับนะครับต้นที่มันเป็นมันก็เป็นนะครับเนื่องจากว่ามันแรงเขาเรียกว่ามันเกินโดสนะครับมันเกินโดสมันก็จะเกิดอาการแบบนี้อยู่เองนะครับครบสองเดือนแล้วก็ยังยังยัง ยังอยู่นะครับยังไม่ร่วงยังเห็นเห็นปรากฏการณ์นี่ครับเห็นไหมเป็นทุกใบแหละครับเป็นทุกใบนี่คือถ้าเราเกินโดสในช่วงของ ในช่วงฤดูหนาวเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าในช่วง เดือนพฤศจิกาเดือนธันวาจะต้องดูแลทุเรียนแบบนี้อย่างไรนะครับประมาณนั้นสิ่งที่ผมจะย้ำวันนี้ก็คือหนึ่งช่วงนี้ให้ทำรอบใบให้ได้นะครับให้ออกยอดแบบนี้นะครับ แล้วมันจะไปครบรอบใน ของช่วงเดือนตุลานะครับคือปลายเดือนตุลาใบมันก็จะแก่นะครับวิธีการทำใบแก่ก็ฉีดแมกนีเซียมอย่างที่ผมว่านะครับใบมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ใบก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ใบก็จะเป็นประมาณนี้ใบแก่ประมาณนี้แล้วพอเข้าในช่วงของธันวามกรานะครับเขาก็จะมียอดออกมานะครับเขาก็จะมียอดเล็กๆออกมานะครับเนี่ย ยอดแบบนี้นะครับ เนี่ย นะครับยอดแบบนี้ แทงปลีออกมาแบบนี้นะครับก็เราก็ให้อาหารทั้งทางดินและทางใบมันจะได้รอบในช่วงสู้ฤดูหนาวนะครับ ประมาณนี้นะครับตอนนี้ก็ เริ่มมีใบอ่อนนะครับเริ่มมีใบอ่อนอย่างนี้นะครับผมก็เพิ่งฉีด ยาเพลี้ยยาเชื้อราผสมกับ ฮอร์โมนพืชอาหารพืชนะครับที่ผมลงคลิปไปนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่อันนี้ผมใช้ของซีวิวกับตึมนะครับตึมก็มีแคลเซียมโบรอนนะครับเป็นส่วนผสมหลักนะครับ ส่วนซีวิวก็จะมีธาตุอาหารรองเสริมรวมอยู่ด้วยแล้วก็มีสาหร่ายอะมิโนนะครับก็รวมๆกันผมฉีดซ้ำไปสองครั้งนะครับสองครั้งหมายถึงว่าห่างกันสิบวันนะครับผมก็ใช้ยี่ห้อเดิมผมยังไม่สลับนะครับผมยังไม่สลับ เขาบอกว่ามัน สามารถที่จะเสริมเสริมในเรื่องของทางรากได้ด้วยนะครับแล้วก็โดยเฉพาะมันมีแคลเซียมโบรอนนะครับเป็นทุเรียนเล็กนะครับแต่ผมใช้ฉีดนี่ครับก็ถือว่าใบเขียวใบถือโอเคอยู่นะครับ ครับ ก็ถือว่าถือว่าดีอยู่นะครับนี่เป็นใบอ่อนครับเนี่ยประมาณนี้นะครับก็รอให้มันแก่ตัวนะครับ ก็ถือว่าอยู่ใน ที่ที่โอเคอยู่นะครับ ถ้าถามว่ามันมีใบ ใบตัวนี้ฮะมันร่วงเนี่ยเห็นไหมเพื่อนสมาชิก ตรงนี้ร่วงเพราะอะไรครับเค็มปุ๋ยครับ บังเอิญผมไม่ได้รดน้ำครับนี่คืออาการเค็มปุ๋ยนะครับถ้าเป็นอาการแบบนี้คือเค็มปุ๋ยนะครับเนี่ยอาการเค็มปุ๋ยมันก็จะไหม้พอไหม้ปุ๊บเชื้อรามันก็จะเข้าข้างๆแบบนี้ครับค่อยๆลามกินแล้วบางบางใบมันก็ร่วงครับมันร่วงไปแล้วครับเยอะแยะเลยนี่นี่คืออาการเค็มปุ๋ย นะครับเค็มปุ๋ยนะครับไม่ใช่เป็นเชื้อราแล้วร่วงอย่างนี้นะครับถ้าเชื้อรามันจะไม่ร่วงแบบแบบ เอ่อร่วงเยอะแยะแบบนี้นะครับอันนี้ร่วงหมดทุกใบแล้วครับเค็มปุ๋ยครับถ้าเกิดอาการแบบใบเขียวๆร่วงนะครับถ้าใบเขียวร่วงนี่คือเค็มปุ๋ยนะครับเนี่ยผมผมใส่บังเอิญว่ามันเป็นเพื่อนสมาชิกดูเห็นว่ามันเป็นแอ่งนิดหนึ่งนะครับเป็นแอ่งบริเวณ ข้างๆข้างๆโคนรากเขาพอ พอเราใส่ตรงนี้นะครับน้ำมันไหลเข้าไปหาเข้าไปหาโคนนะครับใบ แล้วใบมันจึงร่วงนะครับแล้วอาการผลกระทบมันจะเป็นแบบไหนมาดูตรงนี้เพื่อนสมาชิก ดูตรงนี้เห็นไหมครับ สังเกตง่ายๆครับไม่ว่าต้นเล็กต้นใหญ่จะเป็นเหมือนกันนี่คือปุ๋ยเกินโดสครับผมใส่อ่าหกสามสามนะครับ เนี่ยใส่ใส่หนึ่งช้อนช้อนชาครับแต่ว่ามันมีผลกระทบตรงที่ว่ามันไหลเข้าไปหารากบังเอิญว่ามันเป็นแอ่งนะครับมันไม่เป็นคือมันคือมันซึมเข้าไปตรงที่รากอ่อนด้วยนะครับนั่นคือปัญหามันหลังจากนั้นใบ มันก็จะไหม้แบบนี้นะครับ แล้วมันก็ร่วงนะครับ บางทีมันยังไม่เหลืองมันก็ยังร่วงนะครับเนี่ยมันจะสลัดใบครับสลัดใบแล้วก็ยอดใหม่ออกมาพอออกมามันก็สังเกตได้ง่ายครับเราเราไม่ต้องแทบไปถามใครเลยครับว่า ว่าใบทุเรียนทำไมจึงร่วงใบเขียวๆก็ร่วงเนี่ยสังเกตแบบนี้นะครับก็คือ มันเกินโดสนะครับอยู่ที่ปุ๋ยนะครับอยู่ที่ปุ๋ยแล้วใบมันก็จะออกมาแบบนี้และที่สำคัญสังเกตได้ง่ายครับข้างใบนี่เห็นไหมครับฝั่งนี้มันจะออกขาวๆออกสีเงินนะครับออกสีเงินนี่คือเค็มปุ๋ยนะครับเนี่ยเนี่ย นะครับเนี่ยเค็มปุ๋ยมันจะออกสีเงินทุกใบครับทุกใบได้เลย ใบนี้ก็เช่นกันครับเห็นไหมครับออกสีเงินนี่สังเกตได้ง่ายแล้วก็ดูที่คอมันครับคอตรงตรงก้านคอเนี่ยเห็นไหมเป็นเงิน ใบเล็กๆเห็นไหมครับแล้วปลายตรงกลีบมันเนี่ยมันก็จะไหม้นะครับแต่ไอไอตัวนี้ผมเคยทำคลิปไปหลายรอบแล้วครับที่ว่าตรงจุดที่มันอ่อนเปราะบางที่สุดนะครับเนี่ยมันก็จะไหม้นี่คือคืออาการเค็มปุ๋ยนะครับเนี่ยเค็มปุ๋ยแล้วใบตรงเนี้ยมันเป็นใบที่ใหญ่แล้วมันก็เลยพอ ไอ้ตรงปลายมันก็ไม่ไหม้มันจะไหม้ตรงที่จุดบอบบางมากที่สุดนั่นเองนะครับแล้วไอ้ตรงที่ท้องใบนะมันออกสีเงินครับสีเงินมันจะออกสีเงิน สีเงินแบบนี้นะครับ ออกสีเงินประมาณนี้เห็นไหมครับ มันจะออกสีเงินแล้ว สังเกตที่ที่คอใบนะครับเขาเรียกว่าก้านใบเนี่ย มันจะ งองอนะครับมันจะงอ นะครับก็คือคอมันจะตกนะครับนั่นคือประมาณนั้นนั่นคืออาการเค็มปุ๋ยนะครับมันจะเค็มปุ๋ยแต่ต้นอื่นนะครับมันอาจจะระบายได้ดีแล้วก็มันอาจจะยกโคกนะครับแล้วแล้วมันเป็นจังหวะที่เวลารดน้ำก็ดีหรือฝนตกก็ดีนะครับมันไหลออกทันแล้วมันไม่ไหลเข้ารากมันอยู่ที่การวางของ ของดินเราบางทีเราทำดินไม่นูนนะครับดินตรงตรงตรงนี้มันเป็นแอ่งพอเป็นแอ่งปุ๊บเนี่ยเราใส่ข้างๆก็จริงนะครับแต่เวลารดน้ำมันซึมมันละลายมันก็จะไหลย้อนลงไปหาตรงนี้ก็ควรระวังสักนิดหนึ่งนะครับแต่ต้นนี้มันมันนูนตรงนี้มันก็เลยไม่เค็มนะครับก็ไม่เค็ม ประมาณนี้ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับถ้าเห็นใบดาบขนาดนี้ก็พอใจนะครับ ใบดาบมันใหญ่อย่างนี้เกิดจาก เราให้อาหารรองเสริมเพื่อนสมาชิกด้วยอาหารรองเสริมพวกที่เป็นอาหารรองอาหารเสริมสาหร่ายทะเล อะมิโนนะครับมันก็จะได้ยอดประมาณนี้เนี่ยถ้ายอดตีแบบนี้แสดงว่าแข็งแรงนะครับใบใหญ่แน่นอนนะครับใบก็ไม่น้อยกว่าใบเดิมนะครับใบใหญ่เพื่อจะใบใหญ่กว่านี้อยู่ที่เราเสริมอาหารทางใบให้เขานะครับจำเป็นไหมอาหารทางใบผมว่าจำเป็นนะครับอาหารทางใบเพราะว่าถ้าฝนตกมากๆนะครับไม่มีแสงแดดนะครับดินแฉะตลอดทุเรียนจะไม่สามารถ นำอาหารขึ้นสู่ลำต้นได้ทางรากดีเท่าที่ควรนะครับ เพราะว่าดินมันชื้นอยู่ตลอดเวลาครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการให้อาหารทางใบนะครับ จะทำให้ทุเรียนเขียวอยู่ตลอด แล้วก็ทำให้อาหารได้ได้อาหารสม่ำเสมอตลอดนะครับ เดี๋ยวก็ไปดูนะครับในลักษณะต้นนี้ ใบนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่เห็นไหมครับ ก็ถือว่าถือว่าโอเคอยู่เห็นไหมครับ เพื่อนสมาชิกสังเกตดูนะครับย้ำนิดนึงอีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของเพลี้ยนะครับเห็นไหมดูเหมือนจะมีเพลี้ยด้วยสีขาวเพลี้ยตรงนี้มันเป็นเพลี้ยแบบ เนี่ยเนี่ยเป็นเพลี้ยที่อยู่กับต้นฝรั่งนะครับ ที่ว่ามันอยู่ชอบอยู่ ฉีดไปนะครับผมฉีดไปสี่ห้าวันบางทีมันก็มีนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะฝนมันลงมันฝนมันลงปุ๊บเนี่ยสารเคมีที่มันไปเกาะใบหรือข้างใบเนี่ยมันก็ลดลดน้อยลงนะครับ เพราะว่ามันเหมือนกับฝนล้างชะล้างสารเคมีออกนั่นเองนะครับ ก็คือมันมันมันอาจจะเจือจางได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วพวกเป็นเพลี้ยแมลงมันจะเข้ามากินนะครับ พอเข้ามากินมันก็อาจจะไม่เป็นอันตรายต่อต่อ ต่ออ่า ศัตรูพืชนะครับ เนื่องจากว่ามัน มีฝนล้างอยู่ทุกวันทุกวันนะครับ ก็เพราะฉะนั้นควรควรระวังเพื่อนสมาชิกควรระวังดีๆในเรื่องของ เพลี้ย ไฟเพลี้ยจักจั่น แล้วก็เชื้อรานะครับ ในส่วนของเชื้อราเดี๋ยวผมจะขึ้นผมเพิ่งราดไปเสร็จนะครับ เมื่อเมื่อวันวานนี้เองนะครับ ใบเขียวมากเลยเขียวอย่างนี้นะครับ ผม ให้อาหารรองเสริมบวกสาหร่ายบวกอะมิโนนะครับเนี่ยถือว่าดีมากเลย เนี่ยพอใจได้เลยนะครับเขาสะสมอาหารใบเขียวแก่จัดเลยครับเนี่ยพร้อมที่จะถอดยอดอรอบใหม่ออกมานะครับ ทางโคนนะครับทางโคน อย่าลืมนะครับว่าใน ทาง ทางใบนี้นะครับผมได้ ฉีดยาลาลงไปด้วยนะครับเนี่ยยาลาส่วนทางดินนี้นะครับ ผมก็ได้ราดไปแล้ว ผมรักษาทั้งสองด้าน เดี๋ยวผมจะลงยาเป็นเมทาเล็กซิลครับเนี่ยเป็นเมทาเล็กซิลผมผสมน้ำนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะกับ บัวสี่ลิตรนะครับสี่ห้าลิตรประมาณนั้นครับไม่เกินนั้น แล้วผมก็เอามาราดนะครับ ถ้ามันมีสองต้นอยู่ใกล้ๆกันนี้ ผมก็ราดหนึ่งบัวนะครับ บัวหนึ่งก็ประมาณสามลิตรนะครับสองลิตรสามลิตรก็ประมาณนั้นแหละครับโดยค่าเฉลี่ยก็ประมาณสองลิตรนะครับสองต้นก็หมดหนึ่งบัวก็ค่อยๆทำนะครับวันนี้ไม่เสร็จพรุ่งนี้ก็ทำใหม่อย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ไม่รีบนะครับทุเรียนจะไม่รีบพอเรามาเห็นสภาพของกิ่งก้านทุเรียนแข็งแรงสวยงามใบหนาใบมันอย่างนี้เราก็ชื่นใจนะครับในสิ่งที่เราทำก็คงจะมีประมาณนี้สำหรับเช้านี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนสมาชิกไปดู สวนข้างในอีกครั้งหนึ่งว่าเขามีอาการเป็นแบบไหนอย่างไรครับฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับ